ทีนี้อยากให้อาจารย์ลองเอ่อ ลองพูดถึง วิธีการเรียนขลุ่ยขั้นพื้นฐานหรือที่กันว่าทักษะของการเรียนขลุ่ยนะครับว่า
ครับ
เอ่อทักษะเบื้องต้นจริงๆแล้วมันมีอะไรบ้างครับที่ว่าผู้ที่จะเรียนขลุ่ยได้จะได้รู้ลักษณะวิธีการเรียน
ครับ ส่วนใหญ่เราเราเป็นคนไทย พอหยิบขลุ่ยมานี่เป่าเป็นกันทุกคนนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เด็กยันถึงผู้ผู้เฒ่าเลยฮะรู้จักขลุ่ยรู้รู้มาเกิดมาก็เห็นขลุ่ยนะฮะ
ครับ
คือเป็นขลุ่ยของประเทศของของไทยเรานี่ฮะแต่ว่าอยู่ในกลุ่ม อาเซียนนะฮะทั้งหมดเนี่ยฮะทั้งลาวไทยเขมรมีขลุ่ยเหมือนกันหมด
อืมครับ
แต่ว่า เทคนิค ทักษะของขลุ่ยก็เริ่มด้วยว่ารู้จัก อุปกรณ์ของขลุ่ยก่อนเช่น ตรงนี้เรียกว่า ทุกคนก็ยังเป่าได้แต่ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะ
ครับใช่ใช่ใช่ผมผมเห็นอยู่ประจำ
ตรง นะครับ ตรงนี้คือปากนกแก้ว
อ๋อปากนกแก้วนะครับ
นะฮะ นี่คือปากนกแก้ว
อืมอืม
เรียนเป่าขลุ่ยต้องรู้จักอุปกรณ์ของขลุ่ยก่อนว่ามีอะไรบ้างนะฮะ
อืมคือคือชิ้นส่วนนะครับส่วนประกอบ
ชิ้นส่วนของขลุ่ยนะฮะ ปากนกแก้ว ตรงนี้ ที่นิ้วโป้งวางไว้เนี่ยฮะ
อืมครับ
นี่เรียกว่า นิ้วค้ำ
อืม
นะฮะ ปากนกแก้วนิ้วค้ำไอ้ตรงที่เป่านี่เราก็ยังไม่รู้ว่าคือบอกว่าเป่าขลุ่ยก็คือเป่าตรงนี้ถูกต้อง
อืมครับ
แต่เขามีชื่อเขาว่า ดากขลุ่ย
ดากขลุ่ย
ดากขลุ่ยนะฮะเรียกให้เรียกให้ครบนะครับ
อืมครับ อ๋อถ้าแต่แต่แต่เป็นเปลี่ยนไม่ได้นะครับเป็นเป็นศัพท์เราเรียกดากขลุ่ย
ต้องเรียกให้ครบครับ ไหมฮะต้องเรียกให้ครบ ดากขลุ่ยนะครับตรงนี้ที่เป่าเนี่ยฮะ แล้วขลุ่ยสมัยเก่าเขาจะมีเจาะรูอีกนะฮะตรงนี้
ครับครับ
ที่มีเยื่อไผ่เยื่อหอมตรงนี้นะฮะแต่สมัยนี้พัฒนาขึ้นมา
อืม ทำไมทำไมสมัยก่อนต้องเจาะล่ะครับอาจารย์
มันเสียงเพราะเขาบอกว่าใช้ ใช้อ่า เยื่อไผ่
อืม
เยื่อหอมมาแปะแล้วก็เป่ามันจะ มันจะกระพือนะฮะตรงเนี้ย
ครับอ
รุ่นืเก่าแต่รุ่นนี้รุ่นสมัยนี้จะไม่มีจะไม่เห็นไม่ค่อยพบเท่าไหร่
ม แล้วแล้วเสียงที่แตกเสียงมันแตกต่างกันไหมครับ
คือมันเสียงมันจะเพราะนวลนะฮะนะฮะ
อืม
รุ่นใหม่นี่ไม่มี แล้ว ส่วนประกอบตรงนี้อีก เรียกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดทั้งนิ้วค้ำนี่เรียกว่า รูบังคับเสียง
รูบังคับเสียงนะครับ
อ่าไม่ใช่ว่ารูขลุ่ยรูขลุ่ยไม่ใช่
อืม
เรียกว่ารูบังคับเสียงนะครับ อ่า นิ้วค้ำปากนกแก้วดากขลุ่ยรูบังคับเสียงไอ้ตรงนี้เขาบอกมีไว้ทำไมอีกเนี่ยฮะตรงนี้ข้างล่างเนี่ยหนึ่งสองสามสี่รูตรงเนี้ย
อืมมีหลายรูเหมือนกัน
ฮะ ตรงนี้เขาว่ารู ร้อยเชือก
อืม
สสมัยโบราณเขาจะร้อยเชือกแล้วจะแขวนตามเสา
อ๋อแสดงว่าเขาเขาไม่ได้ร้อยเชือกไว้ข้างบนใช่ไหมครับ
ครับ ไม่ใช่ฮะอยู่ที่ก้น
ร้อยที่ที่อ๋อ
นะฮะ แขวนตรงนี้แล้วก็ไปแขวนตามเสาของโบราณจะแขวนตามเสานะฮะ
อืม ครับ
นะครบนี่คือได้รู้จัก
ชิ้นส่วน
ชิ้นส่วนของขลุ่ย
แล้วก็ได้รู้ว่าตรงไหนเรียกว่าอะไรนะครับ
ครับครับ
นี่คือ เอ่อส่วนประกอบของขลุ่ย
ส่วนประกอบของขลุ่ยนะฮะ
ต่อไปครับ ให้อาจารย์สุวัฒน์ได้พูดถึงทักษะของการจะเรียนการเป่าขลุ่ยขั้นพื้นฐานว่ามีอะไรกันบ้างครับ
ครับ ครับเดี๋ยวให้คุณอานายทวีศักดิ์ มามามาทำสาธิตให้ดูนะครับ
ครับ อ๋อ เรามี
ครับ
ลูกศิษย์ของอาจารย์สุวัฒน์ด้วยนะครับ จะมาร่วมสาธิตในวันนี้นะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ จะให้ท่านผู้ชมได้พบกับ วิทยากรอีกท่านหนึ่งแต่เป็นนักศึกษานะครับ
นักศึกษา
ปัจจุบันเรียนอยู่คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คือนายทวีศักดิ์
วงพิกุลครับ
พวงพิกุลนะครับ จะมาร่วมสาธิตในช่วงนี้ด้วยครับ